อันนี้คือหน่อที่กำลังดีนะครับ ที่กำลังพอกินเนี่ยหน่อไม้ลวก สวยๆเลย โอ้แต่มดงามเยอะมากเลยครับตอนนี้ เนี่ยครับแป๊บเดียวเลยโอ้โหนี่ ได้กำมือหนึ่งความเป็นจริงถ้าพอแกงพอกินแล้วเนี่ย ก็ <laughs> แต่จะเอาไปเยอะอยู่เพราะว่าจะเอาไปอัดนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ นี่คือหน่อไม้อัดถุงนะครับ ได้อยู่7คู่แบบยัดเต็มที่เลยครับเขาเอามาเยอะอยู่นะ แต่ว่าพอดีว่ามันยัดเต็มที่เนาะ ก็เลยได้แค่นี้ครับ เสียถ่านไปประมาณกระสอบหนึ่งครับ ผมว่าถ้าเกิดว่าทำกินหรือว่าทำแจกอะก็พอได้อยู่นะ แต่ถ้าทำขายผมว่าไม่คุ้มนะ เพราะว่าเสียถ่านกระสอบหนึ่งก็200กว่าบาท <laughs> ดูแล้วก็คงไม่ได้กำไรอะไรเท่าไหร่หรอกครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีวิธีที่ทำให้มันนึ่งได้เยอะๆนี่ก็น่าจะโอเคนะครับ แต่ว่านะอย่างว่านะทำแบบบ้านๆก็เลยว่าไม่ค่อยประหยัดถ่านเท่าไหร่ เปลืองถ่านมากเลย ไม่แนะนำให้ทำขายเลย